สวัสดีครับนักธุรกิจดรอปริชทุกท่าน ก็มี หลายท่านนะครับให้ผมสร้าง sale page ให้แล้วก็ อยากจะแก้ไขเองเนาะ ก็เข้ามาแก้ไขเองได้เลยนะครับที่ เว็บไซต์ fastcommerce.com/login ที่เว็บนี้นะครับ หรือเราจะเข้าเว็บของบริษัทเลยก็ได้นะครับ ดรอปริช สามารถเข้าได้ 2 ทางนะครับ เข้าของบริษัทก็ได้ droplistofficial.com/admin หรือ fastcommerce เข้าทางไหนก็ได้ขอให้มันเข้าได้นะครับ ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านเดี๋ยวส่งให้ เข้าสู่ระบบ ทีนี้ ที่ผมสร้างให้นะครับมันจะเป็น sale page ของตัวแทนจำหน่าย ก็ให้เราไปกดที่เมนู sale page บริการ แล้วเลือกจัดการ sale page จากนั้นถ้าเรามาเลื่อนหาอย่างนี้หายังไงก็หาไม่เจอมันเยอะมากนะครับ มาที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์รหัส BO ของเราเข้าไปนะครับเช่น ผมเพิ่งสร้างให้คุณ ลาลินเสร็จนะครับ รหัส BO คืออะไร ถ้าจะจำไม่ได้ก็ เอาลิงก์สมัครไปวาง นะอันนี้คือรหัส BO ครับรหัส BO นะนี่รหัส BO ก็คัดลอก กลับมาที่หน้า Sale Page Fast Commerce ช่องค้นหาวาง แล้วก็ค้น วางรหัส BO แล้วก็ค้นนะครับ ก็จะเจอเลย แต่ถ้าคนไหนสร้างเองอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนะครับแต่ผมจะไปอธิบายข้างในให้ฟังว่า มันค้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับก็เจอแล้วเนี่ยครับ คุณลาลิน ถ้าเราจะแก้ไขให้มาที่ดำเนินการ แล้วเลือก แก้ไขรายละเอียด แก้ไขเลย ระบบ Sale page เขาจะใช้คำค้นอยู่ตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ เนี่ย ตรงชื่อบริการเนี่ย ไม่ว่าเราจะค้นด้วยคำไหน เจอแน่นอนนะครับ ตรงนี้ เพื่อความมั่นใจว่าถูกไหมก็ลองดูตัวอย่างดูนะครับ โอเคถูกลาลิน ทีนี้อธิบายเพิ่มเติม ถ้าเราอยากจะแก้ไข อยากจะเพิ่มรูป รูปนี้ไม่เอาก็ลบ ก็แค่นี้ตอบใช่ อยากจะเพิ่มรูป น้องทิพย์เข้ามาใส่อีกก็เพิ่มได้นะครับ ลองดู อยากได้รูปนี้ รูปปังๆ แล้วทำยังไงให้ เราก็ย่อครับ โดยการหมุนเมาส์เข้าหาตัวเอง นะครับ แล้วกดปุ่มบันทึก อยากได้อีกรูป รูปเซตทดลอง รูปนี้ใช้ไม่ได้ รูปมันต้องได้ขนาดนะครับ รูปนี้ได้ไหม รูปนี้ได้ แค่นี้เองครับ ง่ายมาก แล้วก็บันทึก ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่าง เราต้องการจะแก้ไขอะไรใช่ไหมครับ แก้ไขได้หมดเลย เช่น ต้องการอยากจะเปลี่ยนสี ก็ทำง่ายๆ เลือกข้อความที่ต้องการจะเปลี่ยนสี เลื่อนเมาส์มากดที่ More Color ตรงตัว A เนี่ย กดลงไป อยากได้สีอะไรครับ อยากได้สี ชมพู Foreground Color คือสีตัวหนังสือ Background Color ก็คือสีพื้นหลังนะครับ เห็นไหมครับ หรืออยากได้พื้นหลังด้วยไหม ก็กดที่เดิม ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็กดใหม่ครับ กดใหม่ ต้องให้มันแสดงทั้งสองฝั่ง กดเอาก่อนก็ได้ หลอกระบบก่อน มันเป็นเอออยู่นี่มันต้องขึ้นแบบนี้นะครับ สีชมพูพื้นหลังสีอะไรครับ แค่นี้เอง ทีนี้ ถ้าเราอยากเอารูปมาเพิ่มตรงนี้ทำไง ก็มากดที่ปุ่มที่เขียนว่า Picture ครับ Picture เลือกไฟล์ จะเอารูปน้องทิปถือเงินล้านใช่ไหม มาใส่อันเนี้ย ก็ Open ครับ ง่ายไหมครับเนี่ยรูปก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อยากแก้ไขอะไรแค่คลิกที่รูปนะครับ แก้ไขที่รูป ตรงนี้มันไม่ให้แก้ไขแล้ว วิธีแก้ง่ายๆก็คือมาบันทึกก่อน หลังจากบันทึกเสร็จแล้ว ค่อยมาแก้ไขครับ เช่นผมจะเพิ่มลิงก์เข้าไปตรงนี้เป็นลิงก์สมัคร มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มแรกเห็นไหมครับ ที่ปุ่มดินสอเนี่ย คือปุ่มแก้ไข แล้วมากดที่คำว่าลิงก์ แล้วก็ไปเอาลิงก์สมัครของคุณลาลินมาใส่ แล้วก็วางลิงก์ในนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตกลงง่ายนิดเดียว ส่วนอื่นๆลองทำเองดูนะครับ แล้วก็บันทึก ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อนี้เราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนได้ให้ไปที่แท็บการตลาดครับ ชื่อที่พูดคือชื่อ Sale page หรือลิงก์ของเรา มาที่ SEO แล้วมาแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยลิงก์บริการเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ ภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึก ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงการติดต่อเราทำเพจใหม่ขึ้นมา อันนี้มันยังไม่มี Facebook ที่ลิงก์ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีชื่อที่จะลิงก์อันนี้คือเขาจะลิงก์ไปปุ่ม Messenger นะครับ อันนี้ปุ่ม Line ถ้า Line แอดก็มีแอดอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็โทรศัพท์ของเราง่ายมาก ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มติดต่อที่มันเพิ่มเข้ามาข้างล่าง เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังนะครับไปดูตัวอย่างกัน เนี่ยข้างล่างที่ผมพูดถึงคือตรงนี้ เนี่ยตรงติดต่อเนี่ย พอเรากดปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้น เราเพิ่มไลน์เพิ่มโทรแต่ Facebook เรายังไม่ได้เพิ่มเพราะว่า คุณลาลินยังไม่ส่งมาให้ผมนะครับมันเลยลิงก์มันยังไม่ได้ ผมก็เลยแก้ปัญหาให้ในกรณีคนที่ ยังไม่มีชื่อ Facebook ก็โดยการทำลิงก์ไปที่ Facebook โดยตรงเลยนะครับ ก็คือมันยังไม่มีชื่อ Facebook เห็นไหมครับเนี่ย มันเลยเราต้องลิงก์ไปโดยตรง แต่ถ้ามีชื่อแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะแบบของผมเนี่ย มันมีชื่อเราก็เอาตรงนี้แหละไปลิงก์ตรง Messenger ครับมันก็จะลิงก์ได้นะครับ หวังว่าคลิปสอนแก้ไข Sale page ฉบับ เอื้ออาทรของนักธุรกิจดรอปริช คงจะทำให้ทุกท่านสว่างเข้าใจ ทำตามแก้ไขได้ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามที่ LINE ที่เฟซที่เพจได้ตามที่ท่านสะดวก ที่จะติดต่อมา ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เงินเข้าไรวันก็ไรชั่วโมงก็ไรนาทีชีวิตดีดีตั้งแต่มีออนไลน์